เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ก็คือแบบลบไม่ไม่ค่อยมีเลยนะครับ
ใช่ ช่วยเรื่องอะไรคะ ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ ใครที่สามสี่วันถ่ายถ่ายยากถ่ายแข็งนะคะ กินตัวนี้ลงไปหนึ่งซองออกหมดเลยถ่ายนิ่มถ่ายฟูแต่ว่าไม่ใช่แบบท้องเสียเด้อพี่พี่เด้อ
ปีหนึ่งเนี่ยเห็นขายมาปีหนึ่งเห็นดาวดาวเดียวเนี่ยมีแค่สองคน
อืม
หนึ่งคือส่งผิด สองเขาคิดว่า มันปลดบิดที่จริงอาจจะไม่ใช่การปลดบิด
ปวดปวดท้องไทยรู้สึกกะยะว่าปวดบิดเด้อ
ปลดไทยคือครับ
<laughs> สั่งแล้วนะคะสามร้อยห้าสิบอุ้ยได้ราคาดีมากเลย
มีสองคน แต่ตะกร้านั้นมันโดนลบไปแล้ว
อุ้ยได้ราคาดีมากเลย
สั่งแล้วนะคะสามร้อยห้าสิบขอบคุณมากนะนะอ๋อพี่คนนี้ไงที่มาขอถ่ายรูป เมื่อวาน
ตัวเองมีคนได้ราคาดีสุดเท่าไหร่ลองเปิดดูสิ
เดี๋ยวเปิดดูนะ
จิ้มดูในตะกร้าได้เลยนะคะจิ้มดูในตะกร้าได้เลย
บางคนสั่งเขาไม่ได้บอกเด้ แต่เดี๋ยวดูให้มันราคาดีที่สุดคือ
อีอ้วน อีอ้วนอีอ้วนอีอ้วน
คือราคาไหนนะเห็นเห็นอยู่เนี่ย
สั่งค้ารถแล้วค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสั่งค้ารถเลยพี่ๆมันอร่อยทุกรส ไปลองชิมแล้วก็มาแชร์กันได้นะว่าชอบรสไหน ชอบรสไหนก็มาแชร์กันได้วันนี้ได้ลูกค้าใหม่เยอะเลยค่ะ
น่าจะสามร้อยห้าสิบแหละที่ราคาต่ำสุด
ไอ้เจ้าอ้วนเอ้ย
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นลูกค้าใหม่ที่ที่แบบได้ราคาดีมากนะครับ
ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณพี่ๆที่กินแล้วแล้วก็รีวิวให้นะคะวันนี้เนี่ยพี่ๆลูกค้าใหม่กดกันเยอะเลย
ใครกดออเดอร์แล้วอย่าลืมยืนยันคำสั่งซื้อนะครับหรือว่าชำระเงินด้วยนะ ถึงมันถึงจะเข้าระบบนะครับทุกคน พี่สั่งแล้วนะคะได้สามอีกแล้วครั้งที่สอง แต่นี่นะจะเป็นนอนอ ไม่เป็นไร กดกดไปเลยตัวเอง กดออก เขาแบบละเอียดอ่อนมากกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะครับเออมันอ่านออกนี่ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวปักคอลลาเจนเลย เดี๋ยวปักคอลลาเจนเลยนะคะ คอลลาเจนฟังดีๆก่อนนะอย่าเพิ่งกดก็ได้นะคะเดี๋ยวฟังดีๆก่อนเดี๋ยวหนูอธิบายไปทีละอย่างนะ โอเค วิซีเออไม่ใช่
ไฟเบอร์เอา
เลิกทำไม่ได้นะน้อง
อ่ะตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาเราอธิบายเป็น อันที่ร้านก่อน
อ่ะ ตัวเองไปเอาน้ำใส่แก้วมา
ที่ร้าน
เดี๋ยวจะทำให้ดูพี่ๆจะทำให้ดูตัวนี้มันจะวิเศษหน่อย <laughs> วิเศษหน่อยตรงที่มันสามารถผสมกันได้แล้วมันคือสูตรบูตผิวสูตรบูตผิวจริงๆของถึงประมาณกี่วันคะเพิ่งสั่งครั้งแรกสองวันค่ะพี่ไม่เกินนี้พรุ่งนี้ก็ส่งของนะคะส่งของทุกวันนะคะถ้าน้องเลิกทำพี่คนนึงนั่งร้องไห้แน่เลย <laughs> จริงไฟเบอร์คือกินดีมากๆค่ะพี่ๆอ่ สำหรับคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะเอาวิซีก่อนละกันวิซีจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายใครที่เป็นหวัดบ่อยนอนน้อยสิวขึ้นผิวไม่กระจ่างใสผิวหมองคล้ำนะคะเป็นฝ้าเป็นกระอะไรพวกนี้นะคะตัวนี้วิซีจะช่วยเด้อพี่ๆสรรพคุณของวิซีพี่ๆไปหาอ่านได้นะคะไปหาอ่านได้เลย น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งกล่องมีห้าซองเอาเท่านี้ก่อนนะ แล้วก็คอลลาเจนสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบเปลี่ยนสีผิวให้แบบกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกแบบผิวลื่นขึ้นนิ่มขึ้นอิ่มน้ำมากขึ้นใครที่รู้สึกผิวแห้งรู้สึกว่าผิวแตกลายนะคะหรือว่าเป็นฝ้าเป็นกระรูขุมขนกว้างรอยดำรอยแดงเยอะแล้วก็ผิวไม่กระจ่างใส คอลลาเจนเพราะฉะนั้น ลืมบอกว่าตัวนี้มีซิงค์ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใครเป็นสิวนะควรจะมากๆนะคะใครอยากผิวใสอยากไม่มีสิวอยากผิวกระจ่างใสและระบบภูมิคุ้มกันดีนอนดึกเท่าไหร่ก็หน้าไม่โทรมนะคะแนะนำเลยค่ะพี่ๆตัวนี้อะวิซีหนึ่งซองก็จะได้แบบได้แบบหนึ่งซองแบบแน่นๆนะก็คือวิซีหนึ่งซองจริงๆเราสามารถทำวิซีและคอลลาเจนในหนึ่งซองและขายเป็นหนึ่งกล่องให้พี่ๆแล้วบอกพี่ๆว่านี่คือวิซีและคอลลาเจนบวกกัน
เอาผสมกันได้
ได้แต่สารสกัด
มันน้อย
มันจะไม่เต็มพี่ๆมันจะไม่เต็มแต่นี่หนูทำวิซีมาเลยหนึ่งซองและทำคอลลาเจนมาเลยหนึ่งซอง
กินง่ายไหมคะ
กินง่ายมาก
กินง่าย
กินง่ายมากไม่คาว
มันเหมือนเคย